กำลังตัดสินใจที่จะซื้อลู่วิ่งกันอยู่หรือเปล่าคะ จอยมีทริคที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับการใช้งานมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเราต้องมารู้จักหน่วยกำลังของลู่วิ่งกันก่อน ลู่วิ่งไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์แบบ เอ ซี หรือ ดี ซี ก็ตาม แต่ทั้งสองแบบจะใช้แรงม้าเป็นหน่วยที่ใช้วัดกำลังของมอเตอร์ลู่วิ่งไฟฟ้าเหมือนกัน หรือที่เราเรียกว่าค่า เอช พี นั่นเอง ค่าแรงม้านอกจากจะส่งผลขณะวิ่งหรือเดินแล้ว ก็ยังส่งผลต่อการรับน้ำหนักของผู้ใช้งานโดยตรงอีกด้วย จะให้คุ้มค่าที่สุด ก็ต้องเลือกแรงม้าที่เหมาะสมและตอบโจทย์กับการใช้งาน แรงม้าลู่วิ่งจะถูกแยกออกเป็น แรงม้าต่อเนื่องกับแรงม้าสูงสุด แรงม้าต่อเนื่อง ก็คือความสามารถของมอเตอร์ที่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะเวลาที่ยาวนาน โดยไม่มีอาการกระตุกหรือสะดุดขณะวิ่ง แรงม้าสูงสุดคือความสามารถสูงสุดที่มอเตอร์นั้นๆสามารถทำได้ แต่ก็ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ ควรเช็คให้ชัวร์ก่อนว่า แรงม้าที่ลงในสเปคเป็นแบบไหน แนะนำให้เน้นที่ตัวเลขของแรงม้าต่อเนื่อง เราก็จะได้รู้ความสามารถและการรับน้ำหนักของผู้ใช้งานที่แท้จริงของลู่วิ่ง แต่ถ้าลงแรงม้าสูงสุดไว้อย่างเดียวล่ะ หารค่าตัวเลขลงไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ เราจะได้ค่าแรงม้าที่สามารถทำงานได้แบบถูกต้อง จริงๆทางแบรนด์ก็ไม่ลงข้อมูลให้เราผิดหรอกนะคะ มันทำงานแบบพีคได้จริงๆ แต่ถ้าทำงานในระดับนั้นนาน ในอนาคตมอเตอร์มีโอกาสรวนแน่นอน ลู่วิ่งที่ใช้ส่วนตัววิ่งเบาๆหรือเดินที่บ้าน แรงม้าควรเริ่มที่ สองจุดห้า แรงม้า แต่ถ้าวิ่งบ่อยซ้อมวิ่งค่อนข้างหนัก แนะนำให้เลือกแต่ สาม แรงม้าขึ้นไป ลู่วิ่งที่ใช้งานในฟิตเนสเลือกที่ สี่ แรงม้าขึ้นไปเลยค่ะ เพราะในแต่ละวันมีผู้ใช้งานค่อนข้างมาก วิ่งหลากหลายรูปแบบ ใช้งานต่อเนื่องแบบนี้ ต่อให้เป็นมอเตอร์แบบ เอ ซี ถ้าแรงม้าไม่ถึงระยะยาวก็น่าจะเกิดปัญหากับลู่วิ่งแน่นอน ฟังแล้วอาจจะเข้าใจยากนิดนึง แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เราคอย support ให้ คือถ้ายังสงสัยอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม จะโทรหาจะทักแชท หรือจะมาคุยกับเราที่ร้านก็ได้เลยนะคะ